เฮ้ยบอยได้อยู่ สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้าวันนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าอยู่แถวภูผาม่านจ้าคันนี้จะเป็นรุ่นพ่วงไฮดรอลิกค่ะกระบอกดำ4ตันแกน70มิลค่ะคันนี้จะกว้างอยู่ที่2เมตรจ้ายาวอยู่ที่4เมตรค่ะ สูงอยู่ที่เมตร20เซนจ้า คันนี้จะใส่รางน้ำหนาหาเป็นโตคัสซี่ค่ะ คันนี้จะยกได้8-10 ตันจ้า ถ้าเกิด FC คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 ค่ะ คันนี้ลูกค้าเอามาใส่กับตัวยันมา 72 แรงค่ะ คันนี้จะบรรทุกมันสำปะหลังได้ประมาณเที่ยวละ 6 ตันจ้า จะใส่รางน้ำหนาหาเป็นโตคัสซี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระบอกดำไม้นะคะ เป็นกระบอกดำรุ่น 4 ตัน ยก 8-10 ตัน คันนี้จะเป็นเพลา6ล้อ110แรงค่ะ เป็นกระทะขอบ 16ด้วยค่ะ จะใส่ยางเปอร์เซ็นต์สวยๆให้ทั้ง 4 เส้นเลย อันนี้จะเป็นองศาการดำนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะช่างบอยลืมแกะเทปเบิร์นไทยออก อันนี้ช่างบอยยังบ่ทันได้แกะเทปเบิร์นไทยออกค่ะ เวลาลากส่งลูกค้าป้องกันการ มันหลุด
เอามีดไกลไหมคนนี้
จะเอาเทปเบิร์นไทยรัดไว้ค่ะ เดี๋ยวจะแกะเทปเบิร์นไทยออกก่อน ปกติอะปากนกแก้วมันจะอ้าเองค่ะ เวลายกดำแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวรอชม ด้านท้ายใหม่ เดี๋ยวจะรีวิวฝาท้ายด้วยค่ะ เมื่อกี้ช่างบอยลืมตัดเทปเบิร์นไทยออก ฝาท้ายเขาก็จะเปิดเองนะคะ ตามคลิปไปนะคะปากนกแก้วจะอ้าเองเวลา นี่ค่ะ เวลายกดำค่ะ เขาจะอ้าเองตามคลิปวิดีโอแล้วจ้าแต่ฝาท้ายก็จะเปิดได้2ระบบนี้ระบบแรกก็จะเป็นระบบปากนกแก้ว ถ้าเกิด FC มักรุ่นนี้ก็สามารถสั่งได้จ้าคันนี้ก็จะเหมาะกับรถไถ50แรงม้าขึ้นไปได้จ้าถ้า40แรงหนาก็จะคันน้อยกว่านี้จ้าก็จะมีหลายรุ่นหลายขนาดจ้า มักแบบใดก็สามารถสอบถามข้อมูลเบิ่งก่อนก็ได้จ้า ใช่ อันนี้จะรีวิวด้านข้างให้ลูกค้าดูนะคะ มันก็จะสามารถเปิดได้รอบคันค่ะ ราวด้านบนก็จะสามารถถอดออกได้ เดี๋ยวจะให้ช่างบอยดูทำให้ดูค่ะ อันนี้จะราวบนจะมีน็อตค่ะ น็อต เบอร์ 21 ต้องใส่ไว้
น่าจะสีแดงมีไหม
เพราะว่าการเล่าลนหายแล้วกันเสียงดังอะค่ะ
ต้องออกสีมันกลมกลืนกับรถเนาะ
เปิดได้รอบคันจะมีหมวกมีบันไดค่ะ รุ่นนี้ก็จะวิรุ่นนี้ของแถมหลายจ้าแถมเสื่ออู้ละกะเดี๋ยว
มันถ้ามันแดงอะมันสิงามไหม
จะท่ามาเบิ่งของแถม เฉพาะรุ่นนี้นะคะ จะใส่บังโคลนล้อแล้วก็บังฝุ่นมาให้ ถ้ารุ่นอื่นอยากได้ก็ต้องจ่ายเพิ่มอะค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีไฟท้ายแบบนี้ค่ะ ไฟท้ายให้หนึ่งคู่แล้วก็พร้อมเดินสายไฟให้เรียบร้อยจ้ะ ถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ก็
อืม
ต้องสั่งค่ะ สั่งเพิ่มต้องแจ้งล่วงหน้า
ปิดตาง่ายอยู่
อันนี้ก็ฝาท้ายระบบที่2ค่ะ เมื่อกี้ก็จะเปิดเองเวลาเฮายกดำนี่ระบบที่2เปิดลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ ส่วนราวด้านบนก็ถอดออกได้จ้า ตัวราวน่ะก็จะมีตัวเหล็กขัดกับฝาล่างเพื่อบ่ให้มันแบะออกค่ะ เวลาลูกค้าเอาไปใส่มันสำปะหลังยัดประมาณ5ตัน6ตันน่ะบ่ต้องใส่เสือกมัดท้องยากจ้ะขัดกันเลย จะมีเหล็กเสียบ ส่วนสีและก็ลายสามารถเลือกเองได้จ้า
เดือนเขาเปิด
2 3เรียบร้อย